สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องราวของเทศกาลเชงเม้งค่ะ แล้วก็เป็นการตอบคำถามของผู้ชมที่คอมเมนต์มาด้วยค่ะ จากที่มีคลิปหนึ่งค่ะที่กุ๊กได้อ่านบทประพันธ์ของ杜牧นะคะ เป็นบทกลอน《清明》แล้วคุณ ดี เอ็น เอ Phone ก็ถามมาว่า สามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยหน่อยได้ไหม วันนี้เราก็เลยจะมาแปลกันนะคะ โดยที่ว่าไม่ได้ลงลึกในเชิงวรรณศิลป์นะคะ แค่แปลเอาความว่าแล้วเราก็ไปแปลกันเลยค่ะ
明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。借问酒家何处有？牧童遥指杏花村。
ก็จากคลิป《清明》นี้นะคะ เราก็จะมาดูคำศัพท์แต่ละตัวกัน เริ่มจากบทนี้นะคะ มีเรียกอะไร มีสี่วรรคนะคะ เรามาเริ่มกันที่วรรคแรกกันค่ะ วรรคแรกเลยก็คือคำว่า 清明 อันนี้นะคะ 清明 ก็คือเชงเม้ง แล้วก็พอมาเป็นฉือเจี๋ยตัวนี้นะคะฉือก็คือเป็นช่วงเวลา เจี๋ยก็จะเป็นเทศกาล เช่นชุนเจี๋ยอ่าเทศกาลตรุษจีนนะคะ ชิงหมิงเจี๋ยเทศกาลเชงเม้งนะคะ ชิงหมิงฉือเจี๋ยก็คือจะแปลว่าเทศกาลเชงเม้ง แล้วคราวนี้ก็ตัวหยู่หยู่ตัวนี้มันจะเป็นเสียง มันเป็นรูปอูนะ แต่มันคือเสียงอูนะคะหยู่ก็แปลว่าฝนค่ะ คราวนี้มาเฟินเฟิน ตัวเฟินเฟินเนี่ย ถ้าเราไปหาคำแปลดูของการแปลบทกลอนบทเนี้ย ชิงหมิงฉือเจี๋ยหวี่เฟินเฟิน หลายๆคนก็จะแปลว่าเป็นฝนตกพรำๆ ฝนตกปรอยๆอ่ะ แต่ถ้าในมุมที่กุ๊กไปหามาเนี่ย มันจะไม่ใช่การแบบเหมือนแบบน้อยๆนะคะ เรียกว่ามันเป็นฝนที่ปรอยๆ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าใช้คำว่าพรำๆดีกว่า เป็นฝนตกพรำๆที่มันแบบพรำๆเยอะๆ มัน มันเป็นแบบฝนเม็ดเล็กๆ แต่มันตกแบบตกเรื่อยๆ ตกเยอะๆนะคะ ก็เรียกว่าไม่ใช่ว่าตกน้อยๆแล้วไม่เปียก ไม่เปียก อ่า มันเป็นฝนที่ตกค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็คราวนี้ ลู่ช่างชิงเหรินยี่ต้นหุ่นในวรรคที่สองค่ะ ลู่ซ่างก็คือ ลู่คือถนนนะคะ ลู่ซ่างก็ช่างคือบน ก็คือบนถนน ชิงเหริน ชิงก็คือการ ชิงคือการเดิน อ่า ชิงเหรินก็คือผู้คนที่สัญจร ผู้คนที่สัญจรแล้วก็ตัว ยี่ ตัวยี่ตัวนี้เนี่ยก็แปลว่าปรารถนาหรือว่าอยากจะ คราวนี้เรามาดูอีกสองคำสุดท้ายคือคำว่าต้วนหุน ต้วนหุนคำนี้จะเป็น ต้วนก็คือการแบบขาดอย่างเงี้ยค่ะตัดขาด หุนก็คือจิตวิญญาณ สุดคำแล้วนะคะก็จะเป็นแบบว่าจิตวิญญาณขาดเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเสียใจอย่างยิ่งถ้าแปลอีกทีก็อาจจะเหมือนแบบ ชี้หมี เรียกว่า เศร้าเศร้าระทมทุกข์อ่าเซนส์มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือภาพแปลทั้งวรรคก็คือ ผู้คนที่สัญจรไปมาเนี่ย รู้สึกแบบรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึก มันแบบ ห่อเหี่ยวระทมทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปดูในประโยคแรก หยู่เฟินเฟินนะคะฝนที่มัน ตกเรียกว่าถ้าเรา คิดถึงสมัยเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเดินทางเดินที่คือก็ต้องเดินจริงๆนะไม่ได้แบบว่าอยู่ในรถนะแล้วมันมีฝนที่มันตกแบบ เรียกว่าตกเยอะอะแบบตกมาตลอดทางเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้ จิตใจของคนที่อยู่ในบรรยากาศฝนตกอย่างนั้นอะมันมันไม่ได้อารมณ์สดชื่นนะคะมันจะแบบ เขาเรียกว่ามันจะทำให้จิตจิตใจคนแบบเหมือนดาวดาวลงอะค่ะเออดาวแบบมันดูตกต่ำลงแบบแบบไม่เจอฝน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 อารมณ์มันจะประมาณนั้นนะคะซึ่งฝนเนี่ยถ้าไปดูคำอธิบายบางอย่างเขาก็จะบอกว่าเหมือน กับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ดีๆก็ตกเพราะว่าในเทศกาล เรียกว่า แบบอยู่ดีๆฝนอันนี้มันก็ตกลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอารมณ์ประมาณนะคะแล้วก็ตกลงมาเยอะๆอันนี้ก็เดาว่าอาจจะเป็นวันนั้นที่ตู้มู่ประพันธ์เนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีฝนตกลงมาประมาณนี้หรือเปล่าแล้ว เขาก็เลยแบบ บรรยายตรงนี้เอาไว้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเป็นความเห็นค่ะ แต่ทีนี้ก็มาถึง วรรคที่สามนะคะเจียเว่นจิ๋วเจียเหอชู่เหยา เจียเว่นตัวนี้นะคะก็คือเป็นขอถามค่ะเหมือนกับเวลาเราเราจะถามว่าชิงเว่นขอถามหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ จิ๋วเจียเหอชู่เหยาจิ๋วเจียตรงนี้ใช่ จิ๋วเนี่ยแปลว่าเหล้า อ่าเจียแปลว่าบ้านบางคนแปลว่า ร้านขายเหล้า อืมมีมีบางคนแปลว่าร้านขายเหล้าถ้าถ้าในเซนส์บุ๊กนะคะกุ๊กก็จะแปลว่า เอ่อ โรงเตี๊ยมใช่ ถ้าเป็นกุ๊กนะกุ๊กก็จะแปลว่าโรงเตี๊ยมหรือที่พักค่ะ เพราะว่าโหเดินมาตั้งเดินทางมาตั้งไกล แล้วก็ ฝนตกอย่างนี้ด้วย เราก็อยากจะหาที่พักแล้วแหละแบบโอ้เดินมาไม่มีที่พักไม่มีโรงเตี๊ยม เลย ก็เลยไปถามทางคนนะคะว่า เจเวินจิ๋วเจียเหอชู่เหยวเหยวตัวนี้ก็คือแปลว่ามี ส่วนเหอชู่นะคะอ่าเรามาดูตัวเหอกัน ตัว เหอตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นคำศัพท์ ในภาษาอาจจะโบราณภาษาเก่าๆนิดนึงค่ะตัวเหอตัวนี้มันจะเป็น นะเขาเรียกศัพท์อะไรนะคะใช้คำว่าปุจฉาสรรพนามก็คือถ้าเป็นตัวนี้มาเนี่ย มันจะเป็นคำถามค่ะอ่ะอย่างเช่นถ้าเราพูดว่าเหอเหริน แอบเขียนไม่สวยนิดนึง <laughs> อ่าเช่นเราถามว่า เหอเหรินก็คือใคร แล้วอันนี้ชู่แปลว่าสถานที่ ชู่สถานที่เพราะนั้นเหอชู่ก็คือที่ไหนอ่า วรรคที่สามก็คือเท่ากับว่าคนที่เดินทางไปมาเนี่ยก็เข้าไปถามทางเขาว่า ขอถามหน่อยว่ามีโรงเตี๊ยมอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย ก็พอมาถึงวรรคที่สี่ค่ะมู่ถงเหยาจื้อชิงฮวาชุนมู่ถงเหยาจื้อชิงฮวาชุน ถงตัวนี้ก็คือเด็ก มู่ก็คือเป็นการแบบเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้น มู่ถงก็จะเป็นแบบ อารมณ์ เด็กเลี้ยงสัตว์เด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงควายเป็นต้นนะคะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นแสดงถึงความไกลค่ะ จื๋อจื๋อก็คือชี้นะคะ ชิงหัวชุนชุนตัวนี้ก็คือหมู่บ้านอ่าก็ วรรคสุดท้ายก็จะแปลว่าแบบ เด็กที่เลี้ยงวัวเนี่ยก็คือชี้ไปไกลๆแบบไกลไกลสุดกล้องเลยนะคะชี้ไปไกลๆว่านู่น ต้องเดินทางไปถึงหมู่บ้านชิงหัวชุนเนี่ยถึงจะมี ที่พักถึงจะมีโรงเตี๊ยมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลบทกลอนบทนี้รวมๆอีกครั้งหนึ่งนะคะในแบบแบบของกุ๊กด้วยนะคะก็จะแปลว่า ในช่วงเทศกาลเชงเม้งเนี่ย ที่มีฝนตกพรำๆมาตลอดต่อเนื่องแบบตกค่อนข้างเรียกว่าเยอะเลยเนี่ยผู้คนที่สัญจรไปมาที่เดินทางมาไกลเนี่ย ด้วยสภาพอากาศแบบเนี้ยก็จะรู้สึกแบบ โศกเศร้ารู้สึกไม่แฮปปี้ระทมทุกข์ แล้วก็ได้ถาม ทางว่าที่ไหนมีโรงเตี๊ยมบ้างที่ไหนมีที่พักบ้าง แล้วเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็ชี้มือไปแบบไกลๆเลยค่ะว่าต้องเดินไปถึงต้องเดินทางไปถึงหมู่บ้านชิงฮัวนู่นแหละถึงจะมีที่พักค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Suppa Xinzhen ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย